กับแม่กายนี่นัดปล่อยคือวันที่10ใช่ไหมครับ
ครับวันที่10ครับ
วันที่10
ครับวันที่
ใช่ไหมฮะ
ที่ 10มีอีกบ่พ่อ
10 ต้องรอ
ก็
ไอ้
รอเบิ่งที่ไปที่มาอีกสองทาง
เลขที่อันที่ว่าพอโสไอ้
มันจะมา
เลขมี
จับ
ตรงกัน
ที่มา
เลขใส่กัน
บ่คันมาตรงกันเฮาจัง
เลข
จับ
ฟันเลยนะคะ
มีที่มานะพ่อเนาะ
แมน
เลขลับเลขลับเขาบ่ทันส่งมา
ครับ
ครับแม่ไปนู่นก็ได้ครับแม่
เลขลับว่าท่านใดๆเด้อครับ
ข้าวหมอข้าวหมอหมอสี
ไป
เด้อ
ดาดาก
ความใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวได้แม่
อ่ะ
โอเคโอเคสวัสดีค่ะ
เลขลับเลขหยังกับว่าท่านได้มี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดอก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
โอ้ ย คนรอคน
อ่ะ
วันที่ 10ฟันธงนะคะวันนี้อดรอก่อนนะคะ
สวย FC อวยพรให้หลายหลาย
วันที่10ฟันธง
วันที่10
วัน
วันที่ 10 จะฟันธงให้ทุกคนให้รวยได้ทุกคนเลยค่ะ
ที่ 10
โอ
วันนี้
โอ้
้
รอก่อนนะคะวันที่ 10 ค่ะ
มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวรอเป็นบ่แม่
เอาอัน336นี่เป็นเลขฝันบ่แม่
ครับ
ขอฟัง
แมน
แม่น
อีกรอบแน่จ้ะ
แม่นเลขฝัน
เรื่องฟันนั่นแหละ
เล่าฝันนั่นละแต่ว่าแฮงอัน กับว่าท่านได้แน่นว่าท่านนอนปานใดแน่นอนปานใดดอก
แต่ว่าก็
อืม
แต่ว่าแฮงก็
แต่ที่ขวัญ
ครับ
รอฝัน
คันผู้ใดอันฮู้แล้วก็ หาจับหาอันนั้นไว้ก่อนคามันมาโค้งสุดท้ายคามันเป็นตัวเดียวกัน
ถ้ามันมาตัวเดียวกัน
เออ
โอ้รอเลขลับอืม
รอเบิ่งวันที่ 10เขาสิส่งมาวันที่10
ครับ
เลข
เอ้า
รอโค้งสุดท้าย
อะไรแม่
เขาบอกแล้วใช่ไหมแม่ว่าเขาจะส่งมาวันที่10
ก่อน แม่
บ่ฮู้ว่าเลขตัวใดแต่ว่าแฮงเพิ่น
บอกถามแล้วถามน้องสาวแล้วที่ทางผู้ที่ส่งมาวันที่10 สิส่งมาก่อน
มาบ่แม่นว่าเลขล็อกเลขหยังดอกที่ว่า
มันมีเลขล็อกเลขหยังดอกเลขเขาเฮ็ดเองนี่ล่ะ
เฮ็ดเองแล้วกลับขึ้นมา
เขาเฮ็ดเองนี่ล่ะเฮามาเฮาจับได้เองนี่ล่ะ
พอโสมา
อ๋อนี่ที่จะมาวันที่10 นี่คือเลขตาราง
ไม่มีที่มาที่ไป
เออพอโสจัดเอาซื่อ
เพราะว่าหวยทำเองไม่ได้ไปเอามาจากไหน
อืม ครับผม
ต้องเข้าใจนะคะ
ๆงวด บางหันพอโสก็จัดก็จัดถือพอโสมักเลขอันเก้ากับเลขสี่
เออ 894เนาะพ่อโจพ่อโส
ให้พ่อ พ่อโสก็เลยเขียนแปดเอาแปดไว้หน้า
จับให้
บาดนี้ ก็กับ49บาดนี้ แม่กายเลขวงก็วงถือก็ถือตัวมันออกคักโพด
อื
เอ
ม
เออ
อ
ครับ
แม่กายวงให้ 894เนาะ
แม่กายเป็นผู้วง
ครับ894แล้วก็อัน94ก็บ่มีฮอดโตกลับบางหัน
ตับกระแตก
เออ
วงโตมันออกคักโพด
มันตรงโตคักโพด
เออ ตรงโพด
งว
นี่
ดก่อน
กินก๋วยเตี๋ยว
งวดก่อน94น่ะก็ คันแม่นบอก377ก็คือจังสิได้หลายเติบที่นี้เพิ่นบอก773เนาะ
อ
ครับ
อืม
ก็
ืม
ผีเพิ่นชวนกันไปหาซื้อเลขก็ไปซื้อเลข50บัดนี้ลูกเลขมันอั้นเลขเขาเจ้าอั้นซื่อๆ
ครับ
คันว่าอั้นน่ะโอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ
ได้หลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าก็คิดแล้วก็บอก
อืม
ก็ มาตัวเดิมมันละ
งวดนี้แม่เลยนัดปล่อยพร้อมกันเลย
แม่น
วันที่ 10
แม่นครับ มาว่าเหลือตนผู้เพิ่นนั่นตามคือกัน
ครับผม
เพิ่นว่า
แม่นครับ
เดี๋ยวฟ้าปล่อยหมดมันสิอั้นเนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นว่าจะเฝ้าปล่อยมาเด้อมันสิอัน
คือหุ่นบ่
อ
ซั่นบอก
ครับ
ืม
ผู้เพิ่นมาทายทำแนวว่าซั่นแฟนคลับเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
จะเฝ้าปล่อยไปเด้อว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าปล่อยมาตัวหนึ่งแล้วคือ336เนาะแม่เนาะยืนยันบ่ค่ะตัวนี้
น่ะ แม่นครับ ครับ336กับอัน นี่ล่ะวันเกิดพ่อโสนี่ล่ะ แม่ไก่
57
57เนาะ
แม่ไก่ก็57คือกันพ่อโสก็ 57 คือกัน
โค้งสุดท้ายคือเมื่อวันที่10
ระวังอายุ57
ครับ
มื้อนี้วันที่
มันคือเขาเจ้า
4
วันที่
ก็เต้นโลดเต้นอยู่
วันที่ 5
5อีก 5 วัน
แล้วเขาสิแขน
ฮะเต้นโดเต้นดงยังไงแม่
เต้นดูแม่เต้นโดเต้นดง
บ่แม่นเฮาเต้นที่ผู้อื่นแหม
บ่
เขาทำไมครับ
เห็นที่ในคลิปเขาเจ้านะเมื่อคืนนี้
อืม
อืม
พูดถึงว่าอยู่ในคลิปเมื่อคืนนี้
อืม
เขาเจ้าได้
คันผู้ใดถือกคันผู้ใดถือกหลายๆก็คันสิจ้างหมอลำก็มาจ้างพ่อโสหน่อยเด้อผมสิไปลำซิ่งให้
ล่ำเป็นแม่นบ่ พ่อโสห้องล่ำเป็น
โอ้
ลำเป็นบอกว่า
เออ
เอา
คัน
เสียงเราดีคือหยัง
เอาบอก
ได้จับไม้แล้วมีไม้เท่าใดผมเสี่ยงเบิด
เอ
เสียงเราดีคือหยัง
เด้
อ
อ่า
เสียงเราดีดีจ้ะ
ตัวใดเนาะสิได้จ้างหมอลำเนี่ย
อ่าสิบ่57อยู่บ่
โอ้
57 นะถูกแล้ว 57 57
เอ อเป็นในในแล้วเด้เป็นในในแล้วเด้นี่ เออ
เพราะว่า
จ้างพ่อโสแล้วเนาะแม่นอยู่พ่อโสเว้าม่วน
เป็นวันเกิดพ่อโสเลยเนาะวันนี้เนาะ
ครับ เป็นวันเกิดครับมื้อนี้
ครับ
รอบๆวันเกิดวันที่ 5มีนาครับ
อืม จ้าแต่ว่ามื้อนี้เฮา
ทุกปีก็จัดอยู่ดอกก็บ่แม่นว่าจัดบ่จัดดอกอัน
แต่ว่าเจ้า
อืม
ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเฮ็ดอาหาร
ของมัน เจ้าของล็อกเขาได้ 40,000
เลี้ยง
อื
อ
ม
ได้เท่าไหร่นะ
เจ้าของเขาเจ้าของเลขเขาได้
ื ม
โอ้ย
40,000
เจ้าของบ่สอบเจ้าของก็สร้างเถาะ
บ่
อัน
ได้ออกชื่อว่าเจ้าของเพิ่นได้40,000ว่าจั่งซี้ซื่อๆบ่ได้หยัง
เฮา แค่เป็นแนวทางบอกบุญเพิ่นซื่อ
โอ้
เออบ่เฮาบอกว่าทางบุญ
ๆเออ
แต่ว่าคนจับ
เพิ่นซื่อ
อัน
นี่เป็นพ่อโส
อย่าว่า
ว่าทางเพิ่นว่าเพิ่นถูก
พ่อโสรวยแล้วพ่อโสก็บ่รวยคือกันแต่มีแต่คัดเพิ่นรวยน่ะเป็น
เพิ่นได้ 40,000
แนวทางให้เพิ่นซื่อๆครับ
เออ
ครับ
สี่
บ่สนับสนุน
ก็พอได้ใส่น้ำ FC แล้วเนาะ
คือว่าเลขชุดนี้ชุดใหม่นี่เพิ่นสิ
ครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันดอกครับ
ให้แม่ปล่อยวันที่ 10
จ้า
ให้เพิ่นให้นั่นให้วันที่
แต่มัก ก็แล้วแต่ไผ
ค่ะ
แล้วแต่
10 รอ
แต่มัน
สิไปหยิบลอตเตอรี่
ก่อนวันที่10รอโค้งสุดท้ายคือว่ามันสิ
แม่นครับ
ค่ะ
มาตรงกันกับของเขาบ่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สิตรงกับความฝันแม่บ่
แต่ว่าได้แต่ว่านั่นมาอยู่ดอกแต่ว่าหากว่าทันได้อยากให้ปล่อยไปนะ
อ๋อค่ะ
บอกกันตรงๆโลดเนาะ
เออ
ครับ
ค่ะเอาย้ำอีกแม่อันปล่อยมาแล้วสามตัวตัวใด
ก็ บ่ได้ว่าบ่อยากให้เด้
เอาแม่นี่สามตัวเลขที่
ก็แม่ ย้ำอีกแน่ย้ำ
เออตัวเก่า
สี
อีกแน่
นี่ล่ะแต่ว่า
ที่พ่อใหญ่เขียนเลขไทยให้
โอ
รอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเที่ยหนึ่ง
้
อืม
วันที่10
แล้วจั่งใดก็สิ
เขาสิให้ ให้มา
จั่งสิได้เล่าให้
มาตั้งปีน้ำ
ก็สิได้ปล่อยไปคือเก่า
ฟังดอก
เออ
คือเก่าตัวเก่า
นัดปล่อย
จ้า
อยู่เนาะ
พร้อมกันวันที่10
วันที่
แขนแขนตัวเก่า
ครับ
10 แม่น
อยู่
คันสิมาจ้อวันที่13 14 ก็ย้านเพิ่นรอ
เราจะไม่ทันนะพ่อเนาะ
อืม
จ้าแม่น
ครับผม
ครับ
คันรอจ่อหลายก็หาเพิ่นซื้อบ่ได้แม่นบ่
ครับ
ใช่ครับ
หันมาตั้งปีอีกนิดนึงแม่ยังทันเห็นอยู่
เด้เนาะ
อืม
นู่นฮะให้เบิกทรัพย์หน่อยไหม
มันบ่ทันตรงเออตายคู่กัน
ครับ
เอาสายเข่าอีกแล้ว
เอาพ่อรับสายก่อนครับพ่อครับ
หาเพิ่นนั่น
แ
นั่น
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ขนแขนเด้อพี่น้องคะรอวันที่10ใครที่รอพิมพ์ว่ารอไว้นะ
อืม ครับผม
มีในใจแล้ววันนี้ได้แอดมินอาจสิยินก่อนก็ได้
นี่
ผมว่าแม่จะโทรเรียกผมอีกแหละทีเนี้ย
แต่ยังไม่ได้บอกตรงแต่ว่า
แม่น
อ่า
ให้ขอให้ ฟังอีกที
ครับผม
เดี๋ยววันที่10สิสรุปให้
ชัวร์ๆเลยเนาะแม่เนาะ
โอเค
ได้ยินพร้อมกันเลยนะครับเนาะ เอาลงก่อนก็ได้ครับแม่ครับ
โอเคเลย วันที่10สิสรุปให้หมดทุกคนให้รวยหมดทุกคน
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวรอเนาะ
เอา อ่า
จ้าวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
จ้ะเนาะ
อืมอืม
มันๆเด้
วันเกิดพ่อโส
อ
ครับผม
อายุกี่ปีนะแม่
อาเด้อฮะ
57ปี
57โอ้ยบ่ทันได้เขียนอายุให้ที่บ่หันนี่
แม่น 57ปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขียนอายุให้ก่อนจักบึก
อืม 57 ปี ก็คือวันที่10นี่ก็จะเป็นเลขที่น้องสาวของคุณแม่ใช่ไหม
แบบเด้อ เขียนอายุแล้วก่อน
ตะโตมันได้40,000
น้องสาวใช่ไหมครับที่เป็นตารางกันนะเพราะว่าตารางก็เข้าเนาะ
แม่น แต่ว่าจะนี่
เอาอย่าดังครับ FC ครับอย่าดังนะเดี๋ยว
บ่ทันได้ว่าตารางหันตารางนี่เพราะว่ามีคนมาสืบ
อ่า ครับผม
หาเลขตารางอยู่ว่าเอามาจากไส
ก็คือว่าเป็นตารางของคุณแม่เองนะครับคิดค้นเอง
บอกแล้วก็บอกว่าบ่ได้เอามาแต่ไสบอกว่าเฮ็ดเอาเองทำเอง
ใช่ แมนครับอืม
ล็อกเอง
อืมไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบให้ยากเนาะอืม
เออเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองชงเองกินเอง
เอามาแล้วก็เฮ็ดเอง
เอาเงียบไว้มีที่มานะครับ
1 5ถึง10ก็นับได้อยู่มันว่านับเลขบ่เป็น
ครับผม <laughs>
แม่กายเดี๋ยวเด้อ
ครับ ก็เอา เป็นว่าวันนี้เอา ตัวเดิม336นะแม่เนาะ
โอเค
แล้วก็
มันก็
336
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอา
แต่ให้รออีกสัก
ไม่มี
รอ
ปึ๊บ
อีกตัวหนึ่ง
แล้วก็57นะแม่เนาะ
แม่ยกใหม่
นั่นแหละ
อืม
ให้รออีกสัก
พ่อ
วันสองวันก็โอเคเลย
ว่าพ่อโซสิ จ้างหมอลำพุเด้อ
วันให้ไปเรียนเต็ม
จะจ้างหมอลำเลยบอกครับเนี่ย
57 นี่ล่ะสุดจ้างหมอลำ
ถ้าออกงวดนี้สิจ้างหมอลำไปเรียนให้เล่าอยู่ร้อยเอ็ด
โอ
บ่ได้เอามาเรีย้นอยู่นี่
จะไม่ได้ตามกันไปถึงนู่นมาเนี่ย
สิไปจ้างอยู่ร้อยเอ็ดบ่ได้มาจ้างเรียนอยู่บ้านป้าเก้า
อ
อ้าวติคือืบ่จ้างอยู่นี่แน่เบิ่งนำแน่
ม
สิได้เบิ่งนำบ่น้อสิกลับบ้านบ่จ้า
มันเข้างวดนี้อีก สิไปจ้างหมอลำทางเลยให้เล่าเลยจ้างหมู่ลูกสาวนี่ล่ะมาลำ
ครับผม
หืม
หมู่ลูกสาวเล่านี่ล่ะ
อัน เขามีวงหมอลำ
ครับ
ลูกสาวผู้ตายนี่ล่ะสิมาลำเอง
อืม
ชุดนี้จ้างหมอลำ
แม่นคันเขางวดนี้นี่เดี๋ยวเขาไปลำให้เล่า สิไปงานอยู่วัดเลยบ่ให้งานในบ้าน
ครับผม
โอ้เพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ดแม่นบ่
แม่น
อีพ่อเฮา
คนร้อยเอ็ดคนบ้านเดียวกันพร้อม
โอ
เอาลงก่อนไหม้
เดี๋ยว
แม่น
ค่ะแคปไว้จดไว้นะคะ
คนบ้านเดียวกัน
ค่ะแม่ก็ฝันคือเก่า
แม่น
คืออีหยังก็เริ่มแรกลูกก็ลืมละ ฝันจังไดก็แม่ขอจักหน่อยแน่
เลขฝัน นี่ละ
ฝันตองวดแม่
ฟัน
แม่ฝันว่าจั่งใดก็ตองวดคือได้336
เออต่อหวดนี่ล่ะ336ก็ฝันนี่ล่ะฝันว่าเพิ่นเอามาให้นี่ล่ะ
เพิ่นเอาเลขมาให้
แม่นเพิ่นเลยว่าขอซื้อนำแหน่เอาไปซื้อให้นำแหน่ว่าซั่น